ครับทีนี้มาสรุปมุมมองตัวเลขโชคลาภจากดวงยามของสิบหน่วยบนนะครับ แต่ก่อนอื่นว่า ทีนี้ ช่วงนี้มันก็จะมีเลขสำคัญอยู่ วิเคราะห์จากข่าว มันก็จะเป็นเรื่องราวเก่าๆเดิมๆอยู่นะ เรื่องราวเก่าๆเดิมๆที่ว่านี้ก็สภาวะสคระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับผู้นำประเทศอ่า ปัญหาชายแดน มันก็จะมีคำว่า ทหาร เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นตัวเลขมันจึงมาแนวประมาณนี้ สาม เลขสามตัวนี้หมายถึงนักรบนะครับหนึ่งผู้นำ สภาวะผู้นำ มฤตยูการทำลายล้าง เจ็ดเรื่องปัญหา ปากท้องประชาชนชายแดนเรื่องเก่าๆเดิมๆราหูคืออารมณ์ ความลุ่มหลง เก้าดูเหมือนจะดี ดูเหมือนจะดีเหมือนจะอยากให้ยุติแต่เข้าร่วมวงซะเอง หกสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลก หมายถึงตัวเลขที่อยู่ใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนี้ มันจะเป็นตัวเลขหมุนเวียน ที่มีโอกาสตัวใดตัวหนึ่ง มีโอกาสที่จะออกมาได้ สองถึงสาม ตัวนะครับ สองถึงสาม ตัว อันนี้เด่นแปดกับเจ็ดนี่คือเลขในโปรแกรมนะ เด่นแปดกับเจ็ดเนี่ย เลขในโปรแกรม ครับเด่นแปดรองเจ็ดเนี่ยนะครับ ตัวเลขที่เห็นในฝั่งนี้ นี่คือตัวเลขที่มันจับคู่กันออกมาในโปรแกรมนะครับ ฝั่งนี้นะ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งเนี่ยคือเลขที่มันจับคู่ในโปรแกรม มันก็ตรงกับเลขในฝั่งนี้ เนี่ยมีส่วนนะเนี่ยไอ้แปดเจ็ดเนี่ย นี่คือสามตัวนะครับ นี่คือสามตัว อันนี้คือตัวรอง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เป็นตัวรองนะครับ ทีนี้ถ้าจะตับจับจับตัวเลขมาเนี่ย เลขที่มันมาแรงๆอยู่เมื่อประกอบกับตัวเลข ในดวงยามนี้สามเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะดูเข้มแข็งเป็นมหาอุดในฝั่งนี้จับคู่กัน นะครับ เอามาจับคู่กันในฝั่งนี้ ตัวเลขที่ทำออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้กรอบนี่เป็นเลขในโปรแกรมต่างหากนะครับในกรอบนี้นะครับ สามแปด สามเจ็ด สามศูนย์ สามหก พวก คือจับตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับข่าว แล้วก็ใช้หลักสิบเป็นตัวยืน หลักสิบผมได้มาสามกับเก้าแต่หลักหน่วยเนี่ย มันมันได้เจ็ดกับหก หลักหน่วย เอาจริงๆมันได้เจ็ดแค่ตัวเดียวแหละ เนี่ยก็เอาหกมาลองให้หน่อยหนึ่ง อันนี้เฉพาะหลักหน่วยนะ ใครมีหลักหน่วยดีๆก็เอามาจับใส่ได้นะ อันนี้ก็ เลยจับตัวเลขจากข่าวจากสิ่งที่มันน่าจะเป็นนั่นแหละ อย่างหนึ่งกับศูนย์นี่ศูนย์ก็คือตัวเลขของการทำลายล้างอยู่แล้วหนึ่งก็คือความเป็นใหญ่ความเป็นผู้นำความอยากเป็นที่หนึ่งของแต่ละประเทศนะครับคือเลขหนึ่งดูตัวเลขแล้วมันก็ไม่น่าจะหนีจากเลขพวกไอ้นี่แหละ บุมบัมบุมบัมอยู่นี่แหละ ศูนย์ สามหนึ่งเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยจะเป็นคนละชุดกันกับคลิปที่ลงก่อนหน้านี้อันนี้เป็น ชุดที่เกี่ยวว่าด้วยเรื่องของข่าว สภาวะที่เกิดขึ้นในประเทศและต่างประเทศนะครับ เอามาสรุปเป็นตัวเลขส่วนคลิปก่อนหน้านี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสูตรของตัวเลขของมันโดยเฉพาะต่างหากนะ โดยต่างหากนั่นเองนะครับ ตัวเลขมันเลยมาอยู่คนละแบบ ตัวเลขก็เลยมีมากน้อยต่างกันนะนะ หนึ่งมันคือศักดิ์ศรีด้วยมันคือศักดิ์ศรีที่มันค้ำคอมันยอมกันไม่ได้ เออมันเลยต้องบึ้มกันเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละ เลยให้มาหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สามนี่ก็คือก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเป็นดาวการนักรบ การต่อสู้ สรุปว่าตัวเลขมันจะมาฝ่ายในระหว่างข่าวดังในประเทศหรือข่าวใหญ่ต่างประเทศนะครับอืม ตัวเลขก็มีประมาณนี้แหละนะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอา ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ หากมันเข้าอกเข้าตาก็เอาสักไปลองดูนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ส่วนสองตัวล่างยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวมาทีหลังนะครับสองตัวล่างนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามดีๆเสมอมาก็มีโดยประมาณนี้นะครับ